ไปต่อหรือพอแค่นี้ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับหัวข้อว่าคุณควรไปต่อหรือว่าควรที่จะพอแค่นี้ โดยที่แน่นอนว่าเป็น random เป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคน แต่เมื่อกดเข้ามาดูแล้วจะเช็คพลังงานหลักให้ก่อนว่าใช่คลิปของคุณจริงๆไหมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่นนะ ดูที่พลังงานหลักเป็นหลักนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้แล้วนะ 18 มีนา 2025 จะจุดเทียนบูชาพระราหู สะเดาะเคราะห์ขอโชคลาภนะคะ แล้วก็โดดเด่นเกี่ยวกับคนที่ทำงาน การค้าการขายธุรกิจออนไลน์ธุรกิจสีเทาวงการบันเทิงนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาอะไรเงี้ยได้นะคะ เพราะอะไรต้องจุด เพราะเดือนนี้เดือนมีนา 2025 มีสุริยคราสและจันทรคราสเกิดขึ้นในเดือนเดียวกัน อาจารย์เขมเลยบอกว่าเราต้องจุดกันซะหน่อยตามความเชื่อ ใครไม่เชื่อปล่อยผ่านได้เลยนะคะ โดยอาจารย์จะเขียนยันคาถาทำเป็นไส้ในตรงกลางนี้เลยนะคะ แล้วก็ปั้นขึ้นรูป แล้วก็จุดให้พวกเรานะคะ ยังไงใครสนใจติดต่อหลังไมค์แล้วกันนะคะอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ พลังงานหลักของความสัมพันธ์นี้เนาะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ชาวธาตุไฟ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ โดดเด่นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คลิกที่ใช่เคมีเข้ากัน มีความเป็น soulmate มีความเป็นแบบ มีความรู้สึกว่าเราเคมีเข้ากันเราคุยกันรู้เรื่อง มีความผูกพันกันนะคะ และอาจจะข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องของการเงินการทองผลประโยชน์การลงทุนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นคบคุยกันได้ไม่นานมากนักนะหรือต่อให้คบคุยกันมานานมากแล้ว แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้พัฒนาไปรวดเร็วเท่าไหร่ ในบางเคสเป็นการดีลกันในลักษณะของ partner คู่หูหุ้นส่วนการลงทุน การเข้าหุ้นการทำอะไรร่วมกันนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นร่วมกันก็คือแบบ คบหาดูใจกันได้แบบไม่นานมาก แต่ มีการตีตัวออกห่างกันเกิดขึ้นไหม มีทิฐิมานะ มีการเอาชนะกัน มีการตีตัวออกห่างกันเกิดขึ้นหรือเปล่า นะคะ แล้วดูทรงบางเคสมีลูกด้วยกันนะ บางเคสมีลูกด้วยกัน มีบุตรด้วยกันนะคะ แต่ว่าต่อให้พวกคุณมีการเอาชนะ มีทิฐิมานะต่อกัน ตีตัวออกห่างกันยังไงก็ตามแต่คิดถึงกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่มากับความรัก ความผูกพัน มิตรภาพที่ดี ความคิดถึงนะคะ หรือว่าบุตรนะคะเนาะก็คุณก็เลยสงสัยใช่ไหมล่ะว่าเอ๊ะแล้วมันมีทิฐิมานะต่อกันมันตีตัวออกห่างกัน หรือมันมีปัญหาอะไรกันเนี่ยแล้วเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันเลย ถ้าชาวธาตุไฟไปต่อนะคะ ถ้าคุณไปต่อกับเขา คุณจะเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกตรงๆว่าถ้าอยู่เพื่อลูก ยังไงก็ต้องไปต่อนะ The Sun ขึ้นตรงนี้นะคะ ถ้าอยู่เพื่อลูกยังไงก็ต้องไปต่อนะคะไพ่ที่ขึ้นมามีไพ่ชาววันอาทิตย์ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ทำร้ายความรู้สึก หรือมีเรื่องเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้นนะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปมในความรู้สึกของตัวเองเช่นมีปมปัญหาในวัยเด็กครอบครัวไม่อบอุ่นมีปมปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึก NLP นะคะหรือเคยผิดหวังเสียใจกับรักครั้งเก่าๆมานะคะหรือพวกคุณนั่นแหละนะคะแบบมักจะเสียความรู้สึกกันอยู่เนืองๆนะคะ แล้วถ้าไปต่อออมมีความรู้สึกว่า เป็นการยึดโยงเรื่องงานเรื่องเซ็กเป็นสำคัญ เรื่องงานเป็นหลักนะคะเรื่องงานเป็นหลักเรื่องเซ็ก18บวกอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้พวกคุณรู้สึกโหยหากันก็ได้ไงโหยหา18บวกโหยหาเซ็กหรือเรื่องงานจำเป็นต้องยึดจับกันไว้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าไปต่อก็อาจจะลักษณะแบบมั่นคงกันได้ในทิศทางของการเงินการทองผลประโยชน์การลงทุนทรัพย์อสังหานะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้เพราะงานเพราะเซ็กส์นะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมั่นคงอยู่กันอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยอยู่กันอย่างนี้แหละ เพราะเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตแล้วไม่ได้อยากจะสูญเสียไปก็อยู่กันไปแบบนี้แหละ นะคะอยู่กันไปแบบนี้แหละอยู่เพื่อลูกนะคะอยู่เพื่อเงินเพื่อผลประโยชน์นะคะ อยู่เพื่อความมั่นคงทางใจก็ได้นะถ้ามันไม่ใช่การเงินการทองผลประโยชน์ก็คือมันเป็นความมั่นคงทางใจอะ ที่แบบดีวะมีไว้ก็ดีกว่าไม่มีสมมุตินะคะ อันนี้กรณีถ้าไปต่อนะชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงนะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าพอแค่นี้ล่ะ นะคะกรณีถ้าคุณไม่ไปต่อจะเป็นยังไงออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ทางเลือกไม่ค่อยมีนะ คือมันอาจจะมีทางที่ต้องเลือกก็ได้นะคะเช่นเขาต้องเลือกคุณต้องเลือกนะคะแล้วถ้าจะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ต้องบล็อก ไหมนะอาจจะถึงขั้นต้องบล็อกเลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบต้องถึงขั้นไม่เอาละแม้กระทั่งความเป็นมิตรภาพกัลยาณมิตรเพื่อน คู่หูหุ้นส่วนก็ต้องไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยต้องมีการปฏิเสธ นะคะต้องมีการแบบไม่เอาละ นะคะ ชู้สาวรักทางเลือก มิตรภาพที่ดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะคะการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนออกแนวต้องตัดใจไปเลยอะนะคะเนี่ย หมายถึงถ้าจะพอแค่นี้นะถ้าไม่ไปต่อนะ ต้องตัดใจเลย นะคะต้องตัดใจตัด มิตรภาพความเป็นเพื่อนตัดออกไปเลย แล้วก็บล็อกเลยนะคะถ้าจะไม่ไปต่ออาจจะต้องถึงขั้นบล็อกเลย นะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าไม่ไปต่อดูคิดมากนะ ถ้าไม่ไปต่ออะ ออมไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่แก้เหงาไหมเป็นความสัมพันธ์ที่มา แก้ขัดอะไรบางอย่างหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องโปรเจกต์ นะคะอะไรต่างๆไหมมันเลยทำให้ ถ้าไม่ไปต่ออาจจะรู้สึก คิดมากเนาะหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย คิดมากอะไรหลายๆอย่าง นะคะแล้ว มันอาจจะแบบถ้าไม่ไปต่อคือ คุณอาจจะจำเป็นต้องตัดตัวเลือกก็ได้กรณีชาวธาตุไฟมีช้อยมีตัวเลือกต้องตัดช้อยตัดตัวเลือกก็ได้นะ จำเป็นต้องเลือกจำเป็นต้องตัดสินใจจำเป็นต้องตัดตัวเลือกก็เลยออกแนวเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าจะไม่ไปต่อเนี่ยโห ยากเนาะ ตัดสินใจลำบากนะคะถ้าจะไม่ไปต่อแต่ออมเห็นถ้าไปต่อดูจะดีกว่ามันมีเดอะซันนะ ถ้าไปต่ออาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าในลักษณะของ การมั่นคงต่อกันในเรื่องงานผลประโยชน์เรื่องเซ็กหรือว่าความสัมพันธ์ที่อาจจะจริงจังกันได้ในระดับหนึ่งไง นะทีนี้เรามาดูหน่อยว่าแล้วไพ่จะช่วยเลือกยังไงนะคะถามไพ่ว่า แล้วไพ่อยากให้คุณตัดสินใจยังไงเมื่อกี้มีราศีเมถุนขึ้นมานะคะ มีราศีเมถุนเพิ่มขึ้นมามีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วไพ่ล่ะอยากให้คุณไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อ๋อมีความรู้สึกว่าไพ่อยากให้ตัวคุณนั้นประคับประคอง ทางที่จับต้องได้เป็นไปได้และชัดเจนที่สุด นะคะ มีไพ่ชาวกันขึ้นมามีไพ่ชาววันจันทร์หรือกรกฎขึ้นมานะคะแล้วก็ชาวพฤษภ นะคะ เหมือนไพ่อยากให้คุณนั้นตัดสินใจ ประคับประคองหนทางเส้นทางที่ เป็นไปได้จริงมากที่สุด หนทางที่มาพร้อมกับความสำเร็จ ความชัดเจนสิ่งที่จับต้องได้ แม้ว่าความสำเร็จนั้นจะเป็นในเรื่องงานแม้ว่าความสำเร็จนั้นจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตาม ถ้าหนทางนั้นมันจับต้องได้มันสำเร็จได้มันชัดเจนได้ให้คุณเลือก นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ให้คุณเลือกดูซิว่าหนทางที่ไปต่อมันให้สิ่งนั้นกับคุณไหมถ้าคุณไปต่อ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไหม คุณสามารถที่จะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตที่ดีได้ไหมถ้าไปต่อนะ หรือถ้าคุณจะเลือกไม่ไปต่อ แล้วคุณได้สิ่งเหล่านั้นไหมล่ะถ้าคุณไม่ไปต่อคุณจะกลายเป็นสำเร็จ ในชีวิตคุณจะกลายเป็นโอ้โหเป็นคนที่แบบดีชีวิตดีขึ้นมาเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลังเลสงสัยว่าคุณควรไปต่อหรือพอแค่นี้ให้เอาเกณฑ์อันนี้เป็นตัวตัดสิน นะความชัดเจนจับต้องได้ความสำเร็จ นะคะการที่เราตัดสินใจอะไรลงไปแล้วชีวิตเราดีอ่ะเป็นความอุดมสมบูรณ์เป็นความมั่นคงมั่งคั่งชีวิตดีแล้วเน้นไปที่ความสำเร็จความชัดเจนและจับต้องได้ด้วย นะคะอันนี้คือ ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนคุณไม่สามารถเอาคลิปนี้นะคะไปตัดสินใจในชีวิตที่แท้จริงได้เพราะว่าพลังงานหลักเนี่ยถ้ามันตรง 60% แปลว่ามันอาจจะค่อนข้างแม่นแต่ไม่ได้หมายความว่าให้เอาคำทำนายไปตัดสินในชีวิตจริงนะคะนี่ตัวแดงย้ำๆเลยนะคะเนาะก็ดูเป็นไกด์ไลน์แล้วกันแล้วก็เอาไปเทียบเคียงแล้วก็จะตัดสินใจอะไรยังไงก็ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงในชีวิตคุณละกันนะคะใครสนใจจุดเทียนพระราหูอย่าลืมนะวันนี้จะจุดละ 18 มีนา 2025 ติดต่อมาก่อน 5 โมงเย็นเท่านั้นเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ handmade ปั้นมือเนี่ย มันไม่สามารถฉุกละหุกได้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย